บิ๊กแจ๊ะแซะสนาม สวัสดีครับบิ๊กแจ๊ะครับ
ผมนะครับ วันนี้เรามาแปลกนะ
นะ
ทาหน้าฉลองเหรอ
ช่วงนี้ ฉลอง
ฉลองนะครับ
แมนยู ตกรอบ
อะไรเขารอบ
ออกเข้ารอบ
ดูวันนี้ผม
แล้วทำไมเราต้องทำกันอย่างนี้ด้วย
ฉลองไง
ฉลองอย่างนี้
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ทาก็ทานะ
โชคดีของแมนยูที่เข้ารอบ
ครับโอ้ดีมากจริงๆก็อีกทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะ
ครับผม ครับ
ดังนั้นเราก็กลับไปที่คู่ที่เราแซะสนามครั้งที่แล้ว
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูล
ครับสีแดงเดือดเลย
ครับผม
ก็เป็นไงบ้างครับ
ผลนัดที่แล้วก็ไม่พลิกเลยครับ
ก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไป 3-0
ผมให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
ลิเวอร์พูลชนะครับผม 3-0 ครับโอ้โหถือว่าหนักแน่นจริงนะ
3-0 โอ้เป็นสกอร์ที่เรียกว่าสู้ไม่ได้เลยนะ
อ่ะกรรมการ
แมนยูสู้ไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยสู้ไม่ได้เลย
ทางมันเราพูดถึงโอลิมปิกอสดีกว่าไหม
อ๋อ
ครับก็เป็นไงบ้างครับคุณบิ๊กแจ๊ะลูกแรก
ลูกแรกลูกไหนครับ
ลูกที่ยิงฟรีคิก
ฟรีคิก
ยิงจุดโทษ
จุดโทษ
ครับผมที่ทางด้านของอะไรนะ
โอ้ราฟาเอล
ครับ
ไป
นึกว่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียค่าเนอะ
เล่น แต่ท่านึกว่าเล่นวอลเลย์บอล
โอ้โห
นาทีนึงเรียบร้อย
กรรมการวิ่งมาเป่า
จุดโทษ
จุดโทษเลยแล้วก็เป็นทางด้านเจอราร์ดรับหน้าที่สังหาร
ซื้อไปแล้ว เรียบ จบไม่ต้องอะไรมาก
ขึ้นนำ 1-0 ก็ครึ่งแรกก็จบไปที่
เรียบร้อย ครับก็
1-0 นะ
ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ครึ่งหลังเริ่มเกมมาแค่2 นาที
สองเท่านั้นครับ
เป็นทางด้าน
ของฟิลโจน
โอ้โหอีกแล้ว
หรือโลกโจเลนครับก็เรียบร้อยกรรมการ
กรรมการก็ปี๊ดเลย
เรียบร้อย
จุดโทษลูกที่
อีกแล้วโอ้โห
2เป็นทางด้าน
ทางด้านของเจอราร์ดสังหาร
รับมาที่สหายอีกแล้ว
ก็เรียบร้อย
แล้วก็ไม่พลาดครับ
2-0 ครับผม
2-0
ครับแล้วมีอีกนะมีจังหวะหนึ่งนะจังหวะเด็ดเลยวีเด็ดครับ
ถัดจากนั้นก็ วีดิต โอ้โหถือว่า
ก็มันน่าเกลียดอะ
ถือลูกนั้นก็ถือว่ามีเป็นปัญหาลูกนั้นน่ะ
จริงๆนี่ถือว่าไม่โดนนะ
ใช่ ดูจากภาพช้าก็ถือว่าไม่โดนนะแต่ก็
ถือว่า พุ่ง
ถือว่าเขาแบบเข้าไปสกัดนะ
เข้าไปสกัดกรรมการดูด้านหลังนะก็
ใช่แต่ถือว่าไม่โดน ใช่ครับ
ถือว่าตัดสินไปเป็นจุดโทษ
ให้เป็นลูกจุดโทษเลย
ก็เจอราร์ดนั้นลุ้นแฮตทริก
รับมาที่สังหารอีกแล้ว
ยิงอีกแล้วก็
แต่ปรากฏว่า
ชนเสา
ชนเสาออกไปอย่างน่าเสียดายโอ้แฮตทริกเลย
ครับก็ ไม่งั้นนะ 3-0 เลยนะ
ใช่ครับแต่ก็ถือว่าแมนยูก็เรียกได้ว่า
ครับผม
เสียตัวเล่นไป10เหลือ10 คนอีกแล้ว
เหลือ 10 คนเพราะว่าวิดิโดนใบแดงใบเหลืองที่2แล้วก็โดนใบแดงได้ออกจากสนามครับผม
ใช่ ใช่ เรียกได้ว่าโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ของแมนยูเสียเปรียบ
สู้ไม่ได้นะคือลูกเกมจริงผมว่าดูแล้วก็สู้ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็รั่วเลยทีนี้แล้วมาโดนลูกที่3จนได้จาก
ครับใช่ครับ นาทีที่84
โซเลส
สเตอร์ลิสส่ง
เตอร์ลิดเหรอ
ยิง
ยิงก่อน
แป๊ก
แต่ดูจากภาพ replay แล้วเขายิงเลยนะ
ยิง กดเต็มซ้ายเลย
เต็มซ้ายเลยโอ้โหแต่
แป๊ก
บอลแม่งโชคดีมากไปเข้าทาง
ใช่ครับ โซเลสโอ้ยถือว่ายิงสวยนะลูกเนี้ยเอียงตัวยิง
โซเลส โอ้ย เอียงตัวโอ้โหเดอาบอก
รับไม่ได้จริง
ทำไม่ได้หมดปัญญาครับลูกนี้
ก็ เรียบร้อยขึ้นนำเป็น
3-0 แล้วก็จบเกมครับ
3-0 ก็จบเกม ชนะ ลิเวอร์พูลชนะ
แมนยูพลาดท่าแพ้ต่อ
หงแดงลิเวอร์พูล
โอ้โหคู่ลีกใครตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลไป3-0
ครับ โอ้โหถือว่าเป็น5 ปีนะ
5 ปีที่ไม่ได้ชนะเราเลยนะไม่ได้ชนะแมนยูเลย
บุกไม่ได้ชนะแมนยูในบ้าน
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่า5 ปีตั้งแต่ปี 2009 นะ
ใช่เอาละครับ
ครับเรามาดูข่าว
ข่าวลือระหว่างแมนยูนะข่าวแมนยู
เรื่องของแมนยูก็เป็นการประชุมบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ใช่ครับบอร์ดบริหารของแมนยูแล้วก็เป็นทางด้านของเฟอร์กี้ด้วย
ครับ เฟอร์กี้คนหนึ่งด้วย
มีข่าวลือว่าเขาประชุมลับกัน
เกี่ยวกับทางด้านของเดวิดมอย
ใช่ครับจะโอ้โหจะเด้งมอย
ครับแต่แล้วก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าเดวิดมอยนั้นได้โชว์ฟอร์ม
สุดยอดมาก
ครับเมื่อกลางสัปดาห์
ในนัดที่เจอกับโอลิมปิกอสนะ
ครับเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกอสก็ยิงไปถึง
3-0
ก็ได้ผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนี่ถือว่า
โอ้เรียกว่าพลิกล็อกอะใช่ครับตอนนัดแรกเลกแรกที่เจอกันมาแพ้ต่อโอลิมปิกอส
เกินคาดนะ ใช่ครับ บุกไปแพ้ 2-0
2-0
โอ้โหไม่คิดว่านัดนี้
กลับมาได้อะใช่
มอยจะทำได้ครับผม
มอย return
<laughs> ครับก็8ทีมนะครับที่เข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น
อ่า มีใครบ้างครับคุณนันเล็ก
ก็มีทางด้านของปารีสครับผมแล้วก็เชลซีครับดอร์ทมุนด์ครับแล้วก็แมนยูครับผม
ปารีส ครับ อีกสี่ทีมก็มีทางด้านบาเยิร์นครับบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริด
ครับผมก็
เอาละครับ
เรามาดู โปรแกรมการแข่งขัน
ในอาทิตย์นี้นะ
ครับวันเสาร์ครับผม
มีคู่ไหนบ้างครับคุณนั่นเล็กครับ
ครับผมวันเสาร์ที่ 22 มีนานะครับผมมีแข่งด้วยกันทั้งหมด8คู่เลยฮะ
ครับ โอ้แปดคู่เลย
คู่ที่น่าสนใจ แข่งตอนเวลา 1:45 ครับผมเป็นทางด้านของเชลซีพบกับอาร์เซนอลครับแล้วก็มีอีก6คู่ที่แข่งพร้อมกันตอน 4 ทุ่มก็มีคาร์ดิฟลิเวอร์พูลครับเอเวอร์ตันสควอนซีฮาวกับเวสต์บอมแมนซิตี้กับฟูลแลมครับนิวคาสเซิลพบกับคริสตัลพาเลซนอริชพบกับซันเดอร์แลนด์ส่วนคู่ดึกสุดนะครับก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนเที่ยงคืนครึ่งครับผม
ครับนั้นเป็นเกมในการวันอาทิตย์มีด้วยกัน2คู่ครับเป็นทางด้านสเปอร์ครับพบกับเซาท์แฮมป์ตันเวลา
เกมของวันเสาร์ครับ
สองทุ่มครึ่ง และคู่สุดท้ายครับคู่ดึกเลยเวลา 5 ทุ่มเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าพบกับสโต๊ก
ใช่ครับก็วันนี้นะฮะคู่ที่เราจะวิเคราะห์ ก็เป็นคู่ของใครไม่ได้เลยนอกจาก
เป็นคู่วันเสาร์
ใช่ครับ
เชลซีปะทะกับอาร์เซนอล
ใช่ครับโอ้โห ก็ถือว่า น่าจะมันแน่
ผมว่าโหสูสีคู่นี้
เพราะว่า2ทีมตอนนี้
เป็นเกมใหญ่
อยู่บนหัวตารางด้วย
ใช่ครับแย่งกันเป็นโอ้โห คว้าถ้วยนี้ให้ได้
ครับผมก็เรามาดูที่ Head to Head นะ5นัดหลังสุด
สถิติที่เจอกัน
ใช่ครับ5นัดหลังสุดนั้นก็เป็นทางด้านของเชลซีนั้นที่ดูดีกว่าครับผมก็ จาก5นัดเชลซีชนะไปถึง3ครับผม
3โหถือว่าเยอะ
เสมอ2เพียงเท่านั้นเองก็
ไม่แพ้เลยนะ
ไม่แพ้เลยครับ
ใช่
รวมทั้งย่านทั้งเยือนนะรวมทั้งย่านทั้งเยือนก็เชลซีดูดีกว่า
สถิติคม
คมหมดเยอะมากเลยครับ
ครับเอาละครับเราก็มาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนเลยเชลซีนะ
เชลซีครับผม
ว่าสภาพทีมตอนนี้เขาเป็นยังไง
ได้
ทางด้านเชลซีนะครับผู้จัดการทีมโจเซ่มูรินโญ่ในนัดนี้นี่ถือว่าเขาต้องการ3แต้มเพราะว่านัดที่แล้วเขาพลาดท่าพ่ายคาบ้านต่อแอสตันวิลล่ามา1-0นะครับ
ครับผม
ใช่สถานการณ์ลุ้นแชมป์ของเขาตอนนี้เรียกได้ว่าสั่นคลอนเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ด้านความพร้อมของทางด้านเชลซีนะครับนัดนี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย
อ้าวโห
แต่ก็ถือยังมีปัญหาที่มีผู้เล่นติดโทษแบน
นี่ ใช่ครับผม
เป็นของทางด้านรามิเรสแล้วก็วิลเลียมที่โอ้โหโดนใบแดงในนัดนั้น
ใช่ครับ ใช่ที่แล้วครับผม
โอ้โห เรียกได้ว่าโชคร้ายนะแต่ทางด้านรามิเรสนี่ก็สมควร
โชคร้ายนะโดน <laughs> ตอนเล่นแรงจริง
โอ้โหย่ำมาเลยครับ
แต่วิลเลียนนี่ถือว่าน่าสงสารเขานะ
ก็ถือโชคร้ายนะ
โชคร้าย
ใช่ครับ ก็ถือว่าก็มีแค่โทษแบนที่เขาติดโทษแบนสองคนแต่นอกนั้นก็คือผู้เล่นก็คือยังมีผู้เล่นแทนกันทดแทนกัน
ทดแทนกันได้ครับผม
ได้อยู่โอ้โหหลายคนเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
เกมในนัดนี้คาดว่าครับมูรินโญ่นี่ก็คงจะเรียกใช้แลมพาร์ดกับมาติชครับ
ยืนคู่กัน
ใช่ครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เขาได้เล่นคู่กัน
ครับผม ครับผม
ส่วนทางด้านแนวรุกนี่ก็คงใช้ผู้เล่นโอ้โห ตัวเก่งของเขาเหมือนเดิม
จี๊ดเลยครับ
สามประสานของเขานะเอเดนฮาซาร์งี้ชูเล่
อ่า ใช่ ใช่
แล้วก็ออสการ์โอ้โหเป็นแนวรุก
ใช่ครับสามคนโอ้โหวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ
คอยเจาะอาร์เซนอล
จี๊ดทั้งนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่คนทำประตูอย่างซามูเอลเอโต้
โอ้โห
เล่นในบ้านนี่เรียกว่ายิงแทบทุกนัด
ฟอร์มดีฟอร์มดีจริง
ฟอร์มดีฟอร์มดีเล่นในบ้านครับ
ครับผมก็มากันดูกันที่สภาพทีมของอาร์เซนอลนะครับ
ใช่ทีมเยือนครับ
ก็อาร์เซนอลนัดที่แล้วนั้นบุกไปเอาชนะสเปอร์คาบ้านมา1-0ครับผมถือว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อาจจะดูน้อยกว่าเชลซีเยอะก็ตามนะครับผม
แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่
ยังมีโอกาสอยู่แต่แล้วอาร์เซนเวนเกอร์นะครับได้เจอกับปัญหาผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บตัวหลักทั้งนั้นเลย
โห เรียกได้ว่าปวดหัว
ครับก็มีทางด้านของแจ็ควิลเชียร์นะครับเมซุตโอเซลครับอาบูดิอาบี้ครับอารอนแรมซี่พีโอวัตคอตแล้วก็นิโคลัสเบนเนอร์
ครับ โหคุณอะไรพูดมานี่แต่ละคนนี่โหแทบจะเป็นตัวหลักทั้งทีมเลยนะเนี่ย
หลักทั้งทีมเลยครับโหต้องหาตัวสำรองมาไปเล่นครับแต่ก็คาดว่าน่าจะใช้ชุดที่บุกไปเอาชนะสเปอร์ครับผมได้แล้วก็ฝากความหวังไว้กับโอวิลิเยชิลู
โอ้โหแล้ว โอ้โห น่าจะใช้ชุดนั้น อืม
กองหน้าชาวฝรั่งเศสครับผม
หล่อเหลาของเรานะครับเอาละครับเราก็มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลย
ได้ครับผม
เริ่มกันที่ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับเชลซีแผนการเล่นที่คาดว่าจะใช้นะครับ
ครับ
4-2-3-1 ครับ เรามาดูผู้รักษาประตูเลยครับเช่นเคยครับปีเตอร์เช็ค กองหลังครับอิวานโนวิชจอห์นเทอร์รี่เคฮิลครับอาเวลิกิต้าครับกองกลางครับมีมาติสยืนคู่กับแลมพาร์ดครับ แนวรุกครับมีชูเล่ครับออสการ์อาซาครับและก็กองหน้าที่ขาดไม่ได้เลยซามูเอลเอโต้ครับ
ครับผมก็มาดูทางด้านของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับรูปแบบการเล่นแผนนั้นน่าจะใช้ทางด้านของ 4-2-3-1 ครับโกก็เป็นทางด้านของเชสนี่กองหลัง 4 คนก็เดเรนกิสคอสนี่เมเตซักเกอร์เซียนาครับผมกองกลาง 5 คนก็เป็นทางด้านของออกเลชเชมแลนยืนคู่อาร์เตต้า แล้วก็มีโพโดสกี้คอสโซล่าแล้วก็หน้าต่ำเป็นทางด้านของโรซิกี้ครับผมส่วนหน้าเป้าใช้โอเวริเยชิลูครับผม
เอาละครับก่อนที่เราจะมาแซะสนามกันเราก็มาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านก่อนเลยนะครับ
ครับ
เริ่มกันที่คุณทางฝั่งอาร์เซนอล
คุณวีปืนโตครับผมโอ้โหวันนี้มาในรูปแบบของ
คุณโต
มนุษย์ค้างคาว
ใช่ครับ
โอ้โหหล่อกันเลยทีเดียว
แบทแมนเลยครับ
ดูจากหน้าตาของเขานี่ไม่เหมือนมนุษย์เท่าไหร่
ครับผม
โอ้โห
ครับผมแล้วก็อีกคนนั้นเป็นทางด้านของเชลซีครับ
ครับผม
ก็คุณสิงห์นิวนะฮะก็มาแซะสนามกับพวกเรานะครับก็แซะคู่ระหว่าง
ได้ครับปากแดงแจ๊ดเลย เชลซี
เชลซีพบกับอาร์เซนอลครับผม
อาร์เซนอล เอาละครับคุณบีบุญโตคิดว่าสภาพทีมตอนนี้ของคุณเนี่ยทีมของคุณเนี่ยพร้อมไหม
โอ้โห ตอนนี้อาร์เซนอลเองก็ย่ำแย่มากๆครับ เพราะตอนนี้
โอ้ย่ำแย่
นักเตะเจ็บไปหลายคนเหมือนกัน
โอ้เจ็บหลายคนเลย
โอ้ใช่ครับเยอะมาก
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็น playmaker อย่างเมซุตโอซิลเอง
โอ้ที่ตัวเก่งของเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับ โอ้โหเจ็บพักยาวหลายสัปดาห์เลยครับ
เจ็บด้วยนะ โอ้โห6 สัปดาห์ถ้าจำไม่
สบาย
ครับแม้กระทั่งแต่
ผิด
แจ็ควิเชียนเองนะครับ
เดี๋ยว
ใครนะใครนะ
แจ็ควิเชียนนะ
เชียร์
ให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
แจ็ควิเชียน
วิวเชียร์
เอ้าวิวเชียร์ครับ
วิเชีย
โอ้โห
จบแล้ว
วิเชียนของ
จบแล้ว
ผมว่าคุณอะไรไก่
โทษ
ผมว่าแพ้
ย่างไก่ย่างวิเชียน
แต่ยังไม่แข่ง
มันไปกินไก่มา
โอ้โหดู
ครับ
ยาวเลย
วิเชียนงงกันเลยโอ้
เอาวิวเชียร์ครับ
วิวเชียร์
เอา
ใช่ครับ
ครับ
วิวเชียร์วิวเชียร์
แล้วมีคนเจ็บเพิ่มอีกไหมครับ
ก็มีอีกหลายตัวเหมือนกันครับ
โอ้ยถือว่าเจ็บเยอะของเขาอ่ะเจ็บเยอะมากเลย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ทีมของคุณจะสู้ทางด้านของทางเชลซีไหวไหมในนัดเนี้ย
โอ้โห มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้
จริงๆไม่ต้องต่อให้ก็ได้
เพราะว่านัดนี้ครับ ชีรูครับ
อย่าอย่า
โหกองหน้า
ใช่ครับตัวยิงเลยครับ
ตัวทีเด็ดของอาร์เซนอลเลย
ใช่ก็พร้อมที่จะสู้ศึกกับเชลซีแน่นอนครับ
นี่ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมั่นใจไหม
มั่นใจมากครับ เพราะว่านัดที่แล้วเพิ่งไปยิงไก่ตายคาเล้ามาครับ
โอ้ย
สเปอร์นะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห 1-0นะ
ใช่เปิดเกมมาก็ยิงเลย
วันนี้ครับผม
ใช่ไหมโอ้โหผิดกับทางฝั่งเชลซีใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่แพ้แอสตันวิลล่ามัน1-0โอ้โหผิดกันเลยนะฟอร์มผิดกันเลย
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็
อ้าวก็
จั่วอย่างนี้ผมก็ถามสภาพทีมเลย
ยาวดิโอ้โห
สภาพทีมของสิงห์นิวเป็นไงบ้างครับ
เรียกว่าสุดยอดต่างกันลิบลับนี่เจ็บยกทีม
อ่า
ของผมฟิต
โอ้ถือว่าคุณได้เปรียบอ่ะเนี่ย
โห เรียบ
โอ้โหไม่อยากจะต่อให้ขนาดนี้ไง
โอ้โห
จะต่อให้ด้วย
อย่าต่อเลยครับ
จะเอาโกออกนะ
โห
เอาโกออกไปเล่นกองหน้าก็กระไรอยู่
ขี้คุยไม่เบาเหมือนกันนะ
โอ้โห
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยว
สิ่งที่คุยครับ
เอโต้ไม่ได้ยิงไงเดี๋ยวเอ
สิ่งที่คุย
ครับ
โต้กับฮาซาร์ไม่ได้ยิงเลี้ยงไม่ได้
อ๋อ โอ้โห
แต่เปลี่ยนแล้วเขาไม่ยอมมอยไม่ยอมเอ้ยไม่ใช่มอยดิใครวะ
มูรินโญ่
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 ครับ
โอ้ยหน้าเอามอยมาคุมนะครับเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นมอยไว้กับอย่างนี้ดีแล้วนะฮะ
มอ ยคุมดีแล้ว
เฮ้ย
เอาดีนะครับโอ้โห
ดีแล้วอ่ะดีป่ะ
ดีแล้วดีแล้วนี่ไง
ดีไหมดีนะ
ถือว่า
คุณ
ใช่
ถึงได้แต่งหน้ามาเนี่ยเฉลิมฉลองให้กับมอย
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว
บอยเขาคุมทีมได้สม่ำเสมอมาก
แพ้ใช่ไหม
เหมือน
ๆแพ้
แพ้
ฮะ
ชนะนัดหนึ่งเป็นไง
อ่ะ
เออพูดเลย
นัดหนึ่งมาแล้ว
เขารอบ8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าทีมที่2 ของ
มาลอยเลย
คุยยันลูกบวช
อังกฤษ ต่างจากลิเวอร์พูล
แต่เชลซีชนะมา14นัดติดนะครับเพิ่งแพ้มานัดเดียว
ฮะ
นัดเดียวโอ้โห
แพ้ใครแพ้แอตตัน
เองแพ้ใคร นัดเดียวเท่านั้นลูกเดียวด้วย
แพ้แอตตันวิลล่าโอ้โห
เสียดายสถิติเลยหยุดเลย
หยุดลูกเดียวแค่นั้นเอง
ได้
โอ้โห
ไม่ต้องหวัง
ขี้โม้เหมือนกัน
หอยคาบปืน
นี
ธรร่มดาครับ
หอยคาบปืน
จบ
หอยทะเลหอยทะเล สิ่งที่คุยครับ
เป็นขี้คุย
สองคนนี้มานี่พอกัน
พอกัน
ขี้คุยพอกัน
ขี้โม้กับขี้คุยเจอกัน ปันไล
<laughs>
ครับเข้าสู่คำถามที่สองนะคุณบิ๊กแจ๊ะ ว่าเกมนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วย
ใช่โอ้ศักดิ์ศรี
อืม
ใช่ครับ
สำคัญ
อืม
เราลืมฟอร์มนัดที่ได้ของทั้งสองทีมไปเลย
ไม่ต้องสนใจ
เรามา ศักดิ์ศรีนี่
ครับผม
สำคัญมากครับเพราะอาร์เซนอลตอนนี้ต้องเข้าไปลุ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกให้ได้ครับ
หรือว่าขับเคี่ยวกับอาร์เซนอล
อ๋อ
ใช่
โอ้เชลซีขับเคี่ยวกันอยู่
ใช่
เจ็บเยอะเชลซีชิว
ชิวๆ
อ๋อ
ๆสบายผมชอบปืนผมบอกแล้ว
ครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับก็แพ้ทีมเล็กมาครับ
ปืนตันดูตัวดูตัวดิดูตัว ยิงไม่ออก
ทำไมครับ
ตันกระบอก
ก็ลองดูในเกมนะครับคุณสิ่งที่คุยครับ
เอาแล้ว
นี่ต้องไปวัดกันในเกม
ใช่ครับเป็นฟุตบอล
ครับผมแล้ว สำหรับทางด้านคุณสิงห์นิวนี่
ครับผม
ศักดิ์ศรีเกมนี้
ไม่มีครับไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีผมสักขาวดำ
นี่ จากที่ไหนครับ
นี่
โอ้ กาก
ห้าแถววะเนี่ย
นี่นี่นี่แค่นี้
กาก กาก กากหรือเปล่า
อ้าวจบเลยไม่ใช่กากดิสักมา
กากเกลื่อนหรือเปล่า
ตลกเหรอ
ครับขอโทษครับพี่
ครับตรงว่าไงฮะศักดิ์ศรีเกมนี้
ครับ โอ้ยมันยอมกันไม่ได้อยู่แล้วศักดิ์ศรีมันมีอยู่ค้ำคอเราต้องชนะสถานเดียว
ตอนนี้จ่าฝูงด้วยพลาดไม่ได้นะ
ครับก็ต้องดูในเกมครับเพราะสิ่งที่คุยทุกคนครับ
จ่าฝูง
นี่เอาครับก็ถามเลยแซะไปเลย
แซะสนามกันเลย
ว่าคู่นี้เป็นยังไง
เลย
ครับเราให้เกียรติทางด้าน
ระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอล
คุณปืนโตก่อนเลย
ให้พี่ปินโตก่อนก็ได้
ครับ
คิดว่าสกอร์จะเป็นเท่าไหร่ครับ
นัดนี้ก็ สูสีเหมือนกันครับแต่ผมให้ อาร์เซนอลชนะไป 1-0 แล้วกันครับ
1-0 นะโอ
เจ็บจะยกทีมเขาบ้อกสูสีอ่ะ
ย เชือด
คุณเชื่อ
โอ้
นิ่มๆนะ 1-0
เขาได้ไหมเจ็บเลย
ก็สูสีครับเพราะถ้าตัวจริงลงสนามคุณสู้ผมไม่ได้
อ๋อ
โอ้
นี
แน่
นี
โห่
่
คมคมคม
ครับ
โคตรคุยเลยครับไม่ใช่คุยธรรมดา
โอ้คุณคุยกันทั้งสองทีมครับ
โอ้
แล้วเธอทางด้านเชลซีนะครับว่าไงครับสกอร์
2 เม็ด
2 เม็ด
สองเมตร
2 เม็ดเลยจัดเอ
เลย
นะ 2 เม็ด
โต้ยิงครับทีมผมชนะดิผมไม่อยาก
ชนะคาบ้าน
เอโต้ยิงเลย
เข้าบ้าน 2 เม็ด
เอโต้เล่น เอโต้เล่นในบ้านดีนะ
เล่นในบ้าน
ดีเล่นใน
โอ้โห
ดีใช่
บ้านดีมาก
แล้วจะร้องเดี๋ยวปาดน้ำตากลับบ้าน
นี
ไม่เป็นไรค่รับ
เก็บแม็กไว้ยิงที่บ้านตัวเอง ฆ่าตัวตาย
น่า
เดี๋ยวสิงห์ก็ตาย
ยิงไม่ได้โอ้
อยู่ข้างสนามแน่คุณสิงห์นิว
ยโอ้ย
แล้วเรามาสรุปเลยนะ
ก็ ครับผมก็
ที่คุณ วีปินโตและคุณสิงห์นิวแซงสนามไป
ครับผม
ครับก็สิงห์นิวนั้นก็ให้เชลซีนั้นชนะคาบ้าน
คุณสิงห์นิวให้สกอร์
2-0 นะครับ
2-0 เลยนะ
ครับแล้วก็
เอโต้ยิงเลย2 เม็ด
เอโต้ 2 เม็ดเลย
นี่โอ้โหฟันไปเลยครับก็มาทางด้านทีมเยือนครับก็
ฟันเลย จิตก็ไม่เจอกันแล้ว
คุณวีปืนโตครับก็ให้
โต
ชนะ
1-0 ครับ
1-0
เชลซี
เชือดนิ่มๆ
ใช่แล้วครับ
1-0 เลย
1-0 โอ้โหบุกไปชนะนะ
ใช่ครับ
นี่ขนาดเจ็บยกทีมมั้เนี่ย
โอ้โห
และคุณอเล็กว่าไงบ้างครับสกอร์
ผมว่าเกมนี้นะครับก็ อาร์เซนอลเจ็บเยอะ
ใช่
ครับและเชลซีตอนนี้ก็มาพร้อมขายแค่ตัวหลักอย่างวิลเลียม
นะ
กับรามิเรสเท่านั้นก็น่าจะยิงได้สักประมาณ 2-1 ครับเชลซีชนะ 2-1 แล้ว
นั่นไง
2-1 นะ
กัน ครับผมแล้วคุณ
เข้าข้างผมแล้ว
ผมคิดว่าน่าจะเชลซีชนะ
พี่แจ๊คครับผม
2-0 เลย
น่า
อ้าว
โอ้โห 2-0 เลยนะ
เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้
ปืนโดดเดี่ยว
ทีมก็เจ็บเยอะ
คุณบิ๊กแจ๊ครับ
ใช่เจ็บเยอะครับเจ็บเยอะมาก
ใช่ครับ
ทำไมคุณทำอย่างนี้ล่ะครับ
อันนี้ ผมแบบผมไม่กลางสุดๆแล้วเนี่ย
ใช่ ดูจากความเป็นไปได้ที่
ได้
ใช่ครับ
วิเคราะห์มา
ขอดูหน้าชัดหน่อยครับดูหน้าโอ้สุดยอด
แล้ว แล้วเชลซีเล่นในบ้านด้วยใช่ครับเขาสถิติของเขาก็14นัดเขาก็ไม่แพ้นะ
ใช่ ไม่ยอมเหมือน
ใช่ครับ
เราลอง
กันนะ
นัด
ดูครับเกมงานฟุตบอล
มาพลาดนัดเดียว
แค่พลาดนัดนี้เล่นในบ้านด้วย
นัดที่พลาดนี่คือนอกบ้านใช่ไหม
ในบ้าน
ในบ้านอ๋อนัด
ใช่ครับ
โดนไป
ที่แล้ว ครับ
นอกบ้านต้องไปเช่าสนามเขานี่เล่นในบ้านไม่ต้องเช่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็ตาม
ใช่ใช่
ตลกครับ
คุณบิ๊กแจ๊ะไปเลยนะครับผม
ครับ
ก็สามารถติดตามรายการของพวกเราได้นะครับทาง
ครับ
Channel บิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับผมแล้วก็ทาง
ได้สนาม
Facebook ครับเพจบิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับผม
ครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คน
ครับผม
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนาม
แซะสนา มสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครัับ
บ